สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมอยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับที่ กำลังทำงานประจำอยู่ แล้วก็ อาจจะวิ่ง Delivery นะครับ เป็นไรเดอร์อิสระแบบเสริมจากงานประจำไปด้วย บางคนอาจจะมีความคิดที่ว่า ถ้าออกจากงานประจำล่ะ มาวิ่งเป็นไรเดอร์อิสระอย่างเต็มเวลาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะเป็น Grab Food นะครับ จะเป็น foodpanda จะเป็น lalamove เป็น Lineman เป็น robinhood หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะดีกว่าหรือเปล่า นะครับ เรื่องดีกว่าหรือไม่เนี่ย ผมคงจะตัดสินแทนท่านผู้ชมไม่ได้ นะครับ เพราะว่า แต่ละงานที่เราเจอเนี่ย มันก็ มีความกดดัน มีความเครียดที่แตกต่างกันไป บางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่ แต่รู้สึกว่าไม่มีความสุขนะครับ อยากจะลาออก อยากจะ ทำงานอิสระ ไม่อยากขึ้นตรงกับใคร เรื่องนี้ผมก็เข้าใจ แต่ว่า เดี๋ยวลองมาฟัง ปัจจัยต่างๆนะครับ ในสิ่งที่ เราจะเจอ เมื่อเรา เลือกหนทางที่จะเป็นไรเดอร์อิสระ ว่ามันมีข้อดีมีข้อเสียอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ ผมเคยพูดไว้แล้วในคลิปแรกที่ผมรีวิว GrabFood และ GetFood แต่ว่ามันอาจจะมีข้อมูลที่ยัง ไม่ได้พูดในคลิปนั้นอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมารวบรวมนะครับ จะมาเพิ่มเติมเนื้อหาเจาะลึกลงไปในแต่ละหัวข้อ ว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อท่านผู้ชมหรือคุณเพื่อนนะครับ เลือกสายงานที่จะเป็นไรเดอร์อิสระ มาเริ่มกันที่ข้อแรก เรื่องของความอันตรายบนท้องถนน บางคนอาจจะบอกว่า ก็ผมเป็นคนระวังตัว ผมเป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้ว ยังไงผมก็ไม่มีอุบัติเหตุหรอก คิดอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่า ต่อให้เราระวังตัวมากแค่ไหนเนี่ย บางครั้งอุบัติเหตุมันเกิดมาจากเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับ มาจากคนอื่น มาจากสภาพถนน ยิ่งถนนประเทศไทยเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมครับว่าถนนเป็นยังไง ขี่รถอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆเจอเซอร์ไพรส์หลุมใหญ่ๆ ผมก็เจอมาแล้วนะครับ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง ผมขับรถเนี่ย ออกมาวิ่งรถทุกวันเนี่ย ผมเจอเกือบทุกวันนะครับ สิ่งที่มันทำให้ผมเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างกระชั้นชิดเนี่ยมีทุกวันครับมีทุกวันจริงๆรวมไปถึง บางเวลาเนี่ยถ้าเกิดฝนตกขึ้นมา สภาพถนนก็ไม่ปกติมีความลื่น มันทำให้ยากต่อการควบคุม บางครั้งฝนตกหนักทัศนวิสัยไม่ดีอีก เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของเรา ที่ต้องเจอ หรือบางครั้งเนี่ย เรามัวแต่มอง GPS ไม่ได้มองข้างหน้า เกือบชนท้ายก็มี บางครั้งเนี่ย เรากะระยะข้างหน้าแล้วว่า พ้นแน่ ยังไงก็อีกไกล แต่พอเราก้มไปดูแป๊บเดียวเนี่ย เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยเกือบชน ก็บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงเลย ถ้าเกิดจะดู GPS เนี่ยแนะนำว่าจอดรถเลย จอดรถไปเลยดีที่สุด และต่อให้จอดรถ ข้างทางก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะครับ บางทีก็มีรถจากไหนไม่รู้ ขับมาระยะประชิดก็มี ข่าวชนรถที่จอดอยู่ริมทางก็บ่อย ดังนั้น อันตรายสูงจริงๆครับ เรื่องที่2มีการใช้พลังกาย สูงมาก งานสายนี้เนี่ย ต้องเรียนกันตามตรงเลยครับว่าเป็นงานที่ใช้แรงงานนะครับ พลังกายที่เราต้องใช้เนี่ย เราจะเจอ มลพิษ ซึ่งมลพิษบนถนนเนี่ย มีเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่วิ่งงานสายในเมืองเนี่ย รถติด ควันดำ ควันไอเสีย ควันขาว เจอทุกวันครับ ระยะยาวเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพของเราแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความเสี่ยง ที่ มูลค่าสูงมากนะครับกับการที่เราต้องออกมาสูดมลพิษทุกวัน ต้องคำนวณเวลาเผื่อวันหยุดไว้ด้วยเพราะว่า ถ้าเราออกมาทุกวันเนี่ย7วันเลยเนี่ย6หรือ7วันเนี่ย บางครั้งร่างกายฟื้นฟูไม่ทันนะครับ หรือบางคนมีอายุมากแล้วเนี่ย อัตราการฟื้นฟูร่างกายมันก็จะ ช้ากว่าคนที่มีอายุน้อย ก็ต้องคำนวณตรงนี้ให้ดีนะครับว่า รวมเวลาพักผ่อนของเราแล้ว อายุของเราแล้วเนี่ย มันคุ้ม ที่จะมาทำไหม มีเรื่องของแสงแดด แสงแดดเนี่ย นอกจากผลกระทบโดยตรงต่อเราที่ทำให้เราผิวดำผิวคล้ำแล้วเนี่ย ส่งผลกระทบต่อสายตาด้วยนะครับ ช่วงที่แดดจะจัดเนี่ย เวลาผมวิ่งรถติดกัน 4-5 วันขึ้นวันที่6เนี่ย หรือวันที่4ขึ้นวันที่5เนี่ย บางครั้งเนี่ย ผมแสบตาเลย ตาผมสู้แสงไม่ได้ครับ คือพอมองออกไปที่แสงแดดเนี่ย น้ำตาไหลเลย ถึงแม้ว่าเราจะใส่หมวกกันน็อกที่มีชิลกันแดดแล้วก็ตาม มันก็ยัง มีผลอยู่ดี มีเรื่องของอาการปวดหลัง เรานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงนะครับ หลายชั่วโมง อาการปวดหลังมีแน่นอน ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องพยายามทำหลังตรงไว้ครับอย่านั่งหลังงอนะครับ พยายามทำหลังตรงไว้ หรือถ้าใครมีกล่องมีกระเป๋าใบใหญ่ครับ ที่เป็นกระเป๋า Grab ใบใหญ่หรือว่ากระเป๋าของ lalamove ใบใหญ่ ก็พยายามผูกให้มันชิดหลังเราหน่อยก็ได้ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะได้ มีที่พิง หลังๆผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ อาการปวดหลังก็ดีขึ้น มีเรื่องของเชื้อราในร่มผ้า มันก็คือขี้กลากนั่นแหละครับ เพราะว่า บางทีเราอะ ขับรถอยู่ทั้งวันนะครับ มันมีเหงื่ออยู่แล้วครับ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ อากาศก็ร้อนใช่ไหม เรามีเหงื่อ แล้วเหงื่อที่มันออกตามจุดอับของเราเนี่ย บางครั้งเรา ไม่มีเวลาหรือว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดมัน เราไม่ได้ทำให้มันแห้ง ตลอดเวลาเนี่ย เมื่อมันสะสมมันหมักหมมไปเรื่อยๆเนี่ย แน่นอนแหละเรากลับบ้านเราอาบน้ำใช่ไหมแต่ว่าระหว่างวันล่ะ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะเป็นเชื้อราในร่มผ้าได้ ถ้าเป็นเนี่ยผมบอกเลยว่ารำคาญมากๆน่ารำคาญมากๆเพราะมันคันตลอดเวลา ยิ่งเกาก็ยิ่งแสบนะครับยิ่งคันตลอด ก็ต้องใช้ยาต้องรักษากันไป ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการอั้นปัสสาวะนะครับอั้นฉี่ ดื่มน้ำน้อย มีโอกาสเป็นนิ่วนะครับ ก็ เราวิ่งรถทั้งวันบางทีเราไม่มีเวลาจอดดื่มน้ำ หรือบางทีเราปวดฉี่เราไม่ได้แวะเข้าห้องน้ำเพราะเราติดออเดอร์ พอเราส่งออเดอร์เสร็จเราไม่มีห้องน้ำเข้าเราได้งานต่ออย่างเงี้ย มันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอเราไปเข้าห้องน้ำทีนึงเนี่ย ปัสสาวะออกมาเนี่ย มันระคายรูปัสสาวะเลยนะครับ ผมเคยเป็น หลังๆเนี่ยผมเลย เข้าห้องน้ำบ่อยๆเลยเริ่มปวดผมจอดเข้าเลย ติดออเดอร์ผมก็เข้า ดีกว่าร่างกายเรามาเจ็บป่วยนะครับ ป้องกันเอาไว้ ต่อไปเรื่องที่3เป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายรายวันที่เราต้องเจอคืออะไรครับ แน่นอนว่าเป็นค่าน้ำมันถูกไหมครับ ค่าน้ำมันเนี่ยรถผมเนี่ยเป็นรถออโต้ 125 ซีซี ใช้น้ำมัน ต่อถังเนี่ย เติม E20 เต็มถังประมาณ 70 บาทถึง 80 บาทไม่เกินนี้ วันหนึ่งก็ ใช้น้ำมันหมดถังพอดีครับ หรือบางวันที่วิ่งยอดเกินเนี่ยก็ต้องเติมเพิ่มเข้าไปอีก ถ้าคิดเฉลี่ยก็ประมาณวันละ100ได้ วันละ100 บาทค่าน้ำมัน มีค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมรถเนี่ย ไม่ได้มีแค่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ บางครั้งเนี่ย พอเราใช้รถไประยะหนึ่งเนี่ย มันมีการเสื่อมสภาพของระบบช่วงล่างโช้คอัพ นะครับ มีเรื่องของดิสเบรก มีเรื่องของ การตั้งวาล์ว พวกนี้ที่เป็น สิ่งที่ทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ย มันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆมียางอีก บางครั้งเนี่ย ถ้าเรามาคำนวณมาเฉลี่ยเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราออกจากงานประจำมาก็ได้ ลองคำนวณดูให้ดีนะครับ รถผมเนี่ยใช้มาตอนนี้ 50,000 กว่าโลแล้ว คุณคิดดูสิ รถ2 ปีอ่ะ2 ปีวิ่งมา 50,000 โล ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้วิ่งเป็นงานหลักเลยนะ ผมเพิ่งมาวิ่งเป็นงานหลักจริงๆจังๆเนี่ยประมาณครึ่งปีเอง ก่อนหน้านี้ผมวิ่งพาร์ทไทม์2 ปียัง 50,000 โลเลย แล้ว 50,000 โลเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่โดนเกี่ยวข้องไปกับรถเนี่ย ประมาณ 14,000 บาท 14,000 บาทไม่รวมค่าน้ำมันนะครับ ถ้าค่าน้ำมันก็ต้องคำนวณกันเพิ่มเติมไปอีก มีเรื่องของอุปกรณ์ทำงาน บางครั้งเรามาทำงานเนี่ยเรามาวิ่งแอปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีเสื้อมีกล่องใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันก็คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายโอเคตัดของ Lalamove ออกไปเพราะว่าเขาแจกฟรีอยู่แล้วเสื้อ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะซื้อกล่องเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มถูกไหมครับ ขับ Grab ก็ต้องซื้ออุปกรณ์ของเขานะครับซื้อกล่องซื้อเสื้อแจ็คเก็ต Robinhood ก็ต้องซื้อ นะครับ foodpanda ก็ต้องจ่าย มันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย มีอุปกรณ์เกี่ยวกับรถ ที่จับโทรศัพท์มือถือ นะครับ ของจำเป็นมากๆเพราะว่าเอาไว้ดูเส้นทางเอาไว้ดูงาน หรือบางคนทำที่ชาร์จโทรศัพท์ติดไว้อีก อุปกรณ์ขับขี่ หมวกกันน็อกถุงมือ พวกเนี้ย มันก็ต้องมีอยู่แล้วถูกไหม มีค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงค่ากินของเรา เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ใช้แรงงาน อยู่บนถนน นานมาก แล้วก็อากาศร้อนใช้พลังกายสูง มันทำให้เราเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายในการกินอาหารมากกว่าปกติ เรื่องที่ 4 การถูกดูหมิ่น ต้องบอกว่างานสายไรเดอร์อิสระเนี่ย เป็นงานที่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไร ไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไร เรามีโอกาสที่จะถูกดูหมิ่นจากทางร้านค้า จากทางลูกค้าเอง จากทางร้านค้าเนี่ย จริงๆก็มีไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ย หรือว่าที่เป็นดราม่าในกระแสสังคมช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือว่า ในร้านเปิดแอร์ มีแค่พนักงานอยู่ แต่ไม่มีลูกค้า แต่พอไรเดอร์มารับอาหารเนี่ย ให้ไรเดอร์ไปอยู่นอกร้านที่ร้อนๆนะครับ ทั้งๆที่ในร้านก็ไม่มีลูกค้า มันก็เป็นการแบ่งชนชั้นอะ ในความรู้สึกผมนะ มันเป็นการ สองมาตรฐานอะ แต่ผมก็เข้าใจในมุมของเจ้าของร้านนะ เพราะว่าไรเดอร์บางคนอะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีวุฒิภาวะแหละครับ อยู่ในร้านบางคนอาจจะทำเสียงดัง อาจจะ ทำอะไรไม่เรียบร้อยหรือเปล่า อาจจะมีกลิ่นตัว หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะดูสกปรกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามองในมุมของเจ้าของร้าน จากลูกค้าเองบางคนก็ เหยียดหยามเราเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเคยเจอเนี่ย พูดจาไม่ดีครับ คือผมแค่โทรไปถามว่า ต้องส่งอาหารชั้นนี้ใช่ไหม คือเขาให้ผมขึ้นไปส่งข้างบนอ่ะ จริงๆผมไม่ได้ติดอะไรนะ ผมแค่ถามเพื่อจะ confirm ว่าอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม พูดจาไม่ดีใส่ นะครับ พูดจาไม่ดีใส่ แล้วก็พอรับอาหารเนี่ยก็ทำท่าทางฮึดฮัดใส่ มันก็จะเจอกันบ้าง ถ้าเกิดใครเป็นคนคิดมากคิดเล็กคิดน้อยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเครียด อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำงานนี้ก็ได้ นะครับ ก็ต้องเป็นคนที่ปล่อยวางพอสมควรแหละ เรื่องที่5มีความไม่แน่นอนสูงครับ ช่วงที่รายได้ดี มันก็ดีจริงๆนะ แต่ช่วงที่ไม่ได้มันก็แทบไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างครับ อย่างเช่นแอป บางครั้งแอปล่ม หรือบางครั้ง แอปไม่ส่งงานให้เรา หรือเรากดงานไม่ติดเลย มันก็เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นได้ แอปจ่ายเงินไม่ตรง แอป ถอนเงินแล้วเงินไม่เข้า อย่างเงี้ย มันก็มี หรือบางช่วงเนี่ยที่เป็นช่วงเทศกาล ช่วงวันหยุดยาว ก่อนและหลังวันหยุดยาวเนี่ย คนจะไม่ค่อยใช้เงิน เขาจะเก็บเงินไปเที่ยวกัน มันทำให้ส่งผลต่อยอดเรียกออเดอร์ที่มันน้อยลง หรืออย่างตอนนี้มีโครงการของรัฐบาลเนี่ย คนละครึ่งเนี่ย ลดค่าครองชีพไปเนี่ย ใครจะอยากมาจ่ายค่าอาหารราคาเต็มนะครับ คนที่ลงทะเบียนเขาก็ออกมาใช้สิทธิ์กันถูกป่ะ มันก็ส่งผลกระทบต่อไรเดอร์อย่างเราค่อนข้างมาก และช่วงท้ายเนี่ย ผมอยากจะฝากอะไรไว้ให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ จะทำงานนี้ได้ดีนะ ในความคิดผม ผมคิดว่า 1 เราต้องรักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับ คำว่ารักเนี่ย คือเราต้องรักที่จะขี่มัน ไม่ใช่ว่าเราแค่ขี่ได้ขี่เป็น ถ้าคุณแค่ขี่ได้ขี่เป็น อย่ามาทำประจำครับ วิ่งเสริมก็พอ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ หรือว่าออเดอร์ หรือว่าเมื่อคุณเจองานที่มันต้องไกลๆลูกค้าปักหมุดผิด หรือว่า ระยะทางไม่คุ้มกับ รายได้เนี่ย คุณจะหงุดหงิดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณรักการขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็ช่างมันเราแค่ขี่ไปส่งแค่นั้นเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะเราขี่มอเตอร์ไซค์เราสนุกอยู่แล้ว อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมสนุกทุกครั้งที่ผมได้เปิดคันเร่งนะ ผมฟังเสียงมันเดินคันเร่ง ทุกครั้งที่ผมเบรก หรือว่าล้อหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ย ผมรู้สึกดีกับมันทุกอย่าง นี่แหละ คือผมรักมัน ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์ เรื่องที่สอง คุณดูแลรถเป็นหรือเปล่า ดูแลรถเป็นเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องมา service เอง ไม่ต้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องเอง ไม่ต้องเปลี่ยนยางเอง หรือว่าทำงานช่างเองนะครับ รู้วิธีการดูแลรถหรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่ารถวิ่งกี่กิโล ต้องทำอะไรบ้าง เปลี่ยนสายพานตอนไหน ยางเปลี่ยนเมื่อไหร่ หัวเทียนเปลี่ยนตอนไหน กรองอากาศ เปลี่ยนตอนไหน คุณรู้หรือเปล่า ก็ต้อง มีความเข้าใจในตรงนี้ด้วย เรื่องที่สาม คุณมี service mind ไหม คุณมีหัวใจของนักบริการไหม งานนี้คืองานบริการนะครับ เราต้องให้บริการลูกค้า ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นคนหัวร้อนหงุดหงิดง่าย เป็นคนที่ไม่ชอบถูกเอาเปรียบเนี่ย ผมว่าอยู่ในงานนี้ยากครับ เพราะมันเจอตลอด เราต้องปล่อยวาง เราต้อง คิดซะว่าเราให้บริการเขาอะครับ เราต้องทำงานของเรา ในงานนั้นๆ ในออเดอร์นั้นให้ดีที่สุด ข้อที่ 4 มีความใจเย็นหรือเปล่า นะครับ ก็จะสอดคล้องข้อที่3เนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ลูกค้าปักหมุดไม่ตรง รายละเอียดไม่มีติดต่อไม่ได้เนี่ย คุณต้องใจเย็นนะครับ ถ้าคุณใจร้อนเนี่ย ไม่มีผลดี จริงๆมันก็ไม่มีผลดีกับงานไหนทั้งนั้นนะ และข้อที่ 5 มีความละเอียดรอบคอบหรือเปล่า ก่อนออกจากร้านคุณเช็คออเดอร์หรือเปล่า คุณทอนเงินถูกหรือเปล่า เส้นทางคุณไปถูกหรือเปล่า ลูกค้าเขียนหมุดมาหรือว่าเขียนโน้ตมาเนี่ยคุณอ่านหรือเปล่า ต้องมีความรอบคอบตรงนี้ และนี่คือ 5 ข้อที่ผมคิดว่า จะทำให้คุณเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่ดีได้ ทำงานนี้ได้อย่างมีความสุขแน่ๆ อ่ะและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกนะครับ คือข้อดี นะครับในช่วงแรกที่ผมพูดเนี่ยเป็นข้อเสียเกือบทั้งหมดเลย จริงไหม ทีนี้เรามาฟังข้อดีบ้างดีไหม ว่าเป็นไรเดอร์อิสระ มีข้อดีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 แน่นอนคือ มีความสบายใจ การทำงานเป็นไรเดอร์อิสระเนี่ย เราไม่ต้องขึ้นตรงกับใครนะครับ ใช่ป่ะขึ้นตรงกับตัวเองขึ้นตรงกับบริษัทคือทำตามกฎเขาอะ แล้วก็ขึ้นตรงกับตัวเอง เราจะวิ่งงานเมื่อไหร่ก็ได้เราติดธุระเราก็ไม่ยังรับงานแล้วก็ไปทำธุระของเราเหนื่อยอยากพักผ่อนก็ปิดแอปนอน แค่นั้น จริงไหมครับ เรื่องที่2อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเลยนะ ผมว่าผมมีภูมิคุ้มกันเพิ่มอะ คือตอนผมทำงานออฟฟิศอะ ผมรู้สึกว่าร่างกายผมอ่อนแอกว่านี้ เพราะว่า ทุกๆฤดูฝนน่ะช่วงหน้าฝนทุกครั้งอะ ผมมักจะเป็นหวัดแล้วก็ไอเจ็บคอตลอด แต่มาปีเนี้ย ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งที่ผมขับรถตากฝนด้วยนะ ผมไม่เป็นไข้เลย แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บคอไม่ได้ไอด้วย ผมว่าผมมีภูมิคุ้มกันเพิ่มอะ เรื่องที่3มันทำให้ผม active มากขึ้นอะ ตอนที่ผมทำงานออฟฟิศอะ อันนี้ผมยอมรับเลย ผมมีความเฉื่อยช้าค่อนข้างมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นงานที่ผมไม่ได้ชอบด้วยแหละ แล้วมันมีความรู้สึกในใจว่ามันเกิดการ dead inside อะหรือมันค่อยๆตายจากภายในอะครับ มันรู้สึกว่าชีวิตเราอะ ไม่รู้จะอยู่อย่างนี้ไปอีกทำไมอะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาทำงานอยู่ตรงเนี้ยทำไมต้องมารับแรงกดดัน มาทำงานคนที่เราไม่ได้ชอบอะ มันเกิดอาการ dead inside ภายในใจผมจริงๆนะ แต่พอผมมาทำงานอิสระเนี่ย เฮ้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผม active คือ มันเป็น เชิงบังคับอะเนาะ ว่าไม่ทำคุณก็ไม่ได้เงินอะ มันก็เลย active และพอ active เนี่ยมันส่งผลให้ผมเนี่ย มีความรู้สึกว่า active ในทุกเรื่องครับ หลังๆเนี่ยผม วันหยุดเนี่ยให้ผมนอนอยู่บ้านเฉยๆผมโคตรเบื่อเลย ผมต้องออกมาวิ่งรถสักงานสองงานหาเงินแล้วก็หาอะไรทำอ่ะจริงๆ active จริงๆครับมันก็ส่งผลดีนะ มันทำให้เรารู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ รู้สึกว่าแบบ ไม่เฉื่อยชา และเรื่องที่4ครับเรื่องสุดท้ายก็คือ มันทำให้ผมเนี่ยมีความอดทนมากขึ้น แน่นอนว่าเราทำงานใช้แรงงานนะครับเราเจอแสงแดดเจอมลภาวะเราเจอผู้คนเราเจอรถติดเราเจออะไรหลายๆอย่างเนี่ย บางครั้งเนี่ย เรื่องที่เราเคยคิดว่ามันอดทนไม่ได้นะครับเรื่องปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย พอเราทำงานอย่างนี้สักระยะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่หว่า มันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกมีความอดทนมากขึ้นนะ อ่ะประมาณนี้ครับนี่เราคุยกันมาโอ้โหครับก็นานแล้ว20กว่านาทีแล้วนะครับก็ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ มากๆเลยสำหรับ คนที่อยากจะมา วิ่งเป็นไรเดอร์อิสระแบบเต็มเวลานะครับ โอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ